เกมดีระดับ 10 เต็ม 10 มีอยู่จริง และนี่คือ 10 เกมที่ได้รับคะแนนเต็มจากหลายสำนักทั่วโลก ไม่ใช่แค่เพราะภาพสวยหรือระบบดี แต่เป็นเกมที่ตราตรึงใจคนเล่น จนกลายเป็นตำนานที่ถูกพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ คลิปนี้คือ Ep.2 ที่รวมเกมคุณภาพอีก 10 เกมแบบจัดเต็ม ไม่ว่าจะสายแอ็กชัน สายเนื้อเรื่อง สายบู๊ หรือแม้แต่สายเศร้า มาครบแน่นอนครับ และที่สำคัญเกมทั้งหมดในคลิปนี้ไม่ได้มีดีแค่คะแนน แต่มันคือเกมที่ทรงอิทธิพลและอยู่ในใจเกมเมอร์มาจนถึงทุกวันนี้ 10 เต็ม 10 อีก 10 เกม จะมีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับ เกมที่ 1 Baldur's Gate 3 ถ้าจะมีเกม RPG เกมไหนที่พูดได้เต็มปากว่า Masterpiece Baldur's Gate 3 คือคำตอบนั้นแบบไม่มีข้อโต้แย้งเลย เกมนี้คือการฟื้นคืนชีพของซีรีส์ระดับตำนานจากยุค 90 ที่หายไปนานกว่า 20 ปี แล้วกลับมาพร้อมคุณภาพระดับมหากาพย์สร้างโดย Larian Studios ทีมที่เคยฝากชื่อไว้กับ Divinity Original Sin แต่ในภาคนี้พวกเขาทะลุขีดจำกัดตัวเองทุกด้าน ด้วยการดัดแปลงระบบ Dungeons and Dragons 5e ให้กลายเป็น RPG แนว Turn-Based ที่มีอิสระแบบไม่มีกรอบ จะคุย จะฆ่า จะหลอกลวง จะจีบศัตรู จะผลักเพื่อนตกเขา ทุกอย่างในเกมนี้ขึ้นอยู่กับคุณและลูกเต๋าเท่านั้น สิ่งที่ทำให้ Baldur's Gate 3 ได้ 10 เต็ม 10 จากทุกสื่อคือ ตัวเลือกที่ส่งผลจริง ไม่ใช่แค่คำพูดในบทสนทนา แต่เปลี่ยนเส้นเรื่องทั้งเกม บาง quest จะหายไปถ้าคุณตัดสินใจผิดในฉากเดียว บางตัวละครอาจหายไปตลอดกาลเพราะคุณเลือกที่จะเมินพวกเขา กราฟิกก็งาม UI ก็ชัด แต่ที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพของบทและเสียงพากย์ที่ทำให้ทุกตัวละครรู้สึกมีชีวิต จนคุณจะจำชื่อพวกเขาได้แม้ปิดเกมไปนานแล้ว และใช่ มันคว้ารางวัล Game of the Year 2023 ไปแบบไม่มีใครค้านในปีที่มี Zelda Alan Wake 2 Spider-Man 2 แต่ Baldur's Gate 3 คือเกมที่เหนือชั้นกว่าในแง่การเป็นเกม RPG จริงๆ ใครที่ชอบเนื้อเรื่องเข้มข้น ตัวเลือกเยอะ โลกแฟนตาซีสุดลึก และอยากรู้ว่าเกม RPG ที่ดีที่สุดในรอบ 10 ปีเป็นยังไง คุณห้ามพลาด Baldur's Gate 3 ครับ
There's someone I want you to meet.
เกมที่ 2 Final Fantasy 7 ต้นฉบับ ถ้าพูดถึงเกมที่เปลี่ยนวงการ JRPG Final Fantasy 7 คือชื่อที่อยู่บนสุดของทุก list และยังคงเป็นหนึ่งในเกมที่ทรงพลังที่สุดของ Square Enix จนถึงทุกวันนี้ ย้อนกลับไปในปี 1997 นี่คือเกมที่ทำให้ JRPG กลายเป็นสากล จากที่เคยถูกมองว่าเป็นเกม niche สำหรับแฟนญี่ปุ่น Final Fantasy 7 คือเกมที่ทำให้คนอเมริกัน คนยุโรป และคนทั้งโลก หันมาสนใจเนื้อเรื่องซับซ้อนแบบญี่ปุ่น มันคือเกมที่มาพร้อม CG สุดล้ำในยุคนั้น เพลงประกอบของโนบุโอะ อุเอมัสึก็กลายเป็นเพลงอมตะ และเนื้อเรื่องที่บอกตรงๆว่ากล้าหักใจคนดูในยุคที่เกมอื่นยังเล่นแบบปลอดภัย การออกแบบโลกของมิดการ์ก็ล้ำสมัย เต็มไปด้วยสัญลักษณ์ทางสังคม การเมือง สิ่งแวดล้อม และความขัดแย้งระหว่างชนชั้น มันไม่ใช่แค่เรื่องราวของฮีโร่ที่ถือดาบใหญ่ไปสู้กับวายร้าย แต่มันคือเรื่องราวของตัวตน ความเจ็บปวด และสิ่งที่เราเลือกจะปกป้อง ตัวละครก็เป็นอีกสิ่งที่โดดเด่น คลาวที่เต็มไปด้วยปมในใจ ทีฟาที่อบอุ่นแต่แข็งแกร่ง และเซฟิรอสวายร้ายที่ถูกพูดถึงมาจนถึงทุกวันนี้ Final Fantasy 7 ได้ 10 เต็ม 10 จากหลายสำนักตั้งแต่วันแรกที่วางจำหน่าย และแม้เวลาจะผ่านไปนานกว่า 25 ปี มันยังคงมีชีวิตอยู่ ผ่านรีเมคที่ทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่ทำให้ภาคต้นฉบับกลายเป็นตำนาน นั่นก็คือมันทำให้คนทั้งรุ่นตกหลุมรัก JRPG ไปตลอดชีวิตครับ เกมที่ 3 Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain ถ้าพูดถึงเกมที่อิสระจนเกินเกม Metal Gear Solid 5 คือผลงานระดับ Masterpiece ที่ทั้งกล้าแหกขนบและทิ้งอะไรบางอย่างไว้กับผู้เล่น เกมนี้คือผลงานชิ้นสุดท้ายของฮิเดโอะ โคจิมะกับโคนามิก่อนที่ทั้งสองจะแยกทางไปแบบไม่สวย แต่นั่นแหละมันคือเหตุผลที่ทำให้ Metal Gear Solid 5 กลายเป็นเกมที่ดีที่สุดในซีรีส์สำหรับใครหลายคน Metal Gear Solid 5 คือการเปลี่ยนสูตร Metal Gear จากเกมสายลอบเร้นแบบเส้นตรง ให้กลายเป็น Open World Stealth Tactical Action ที่ให้คุณคิดแบบผู้บัญชาการจริงๆ จะเข้าไปลุย จะลอบเร้น จะยิงไกล จะใช้ระเบิด จะหลอกศัตรูด้วยกล่องกระดาษ ทุกอย่างเป็นไปได้หมด แต่สิ่งที่ทำให้เกมนี้ได้ 10 เต็ม 10 ไม่ใช่แค่ระบบการเล่นที่ลื่นไหลระดับเทพ แต่เป็นการออกแบบภารกิจที่เปิดโอกาสให้คุณได้เล่นเป็น 10 10 แบบ และทุกวิธีที่คุณคิด เกมนี้ก็รองรับไว้หมดแล้ว นอกจาก gameplay Metal Gear Solid 5 ยังมีการเล่าเรื่องแบบค่อยเป็นค่อยไป ที่บีบคั้นอารมณ์ และสะท้อนประเด็นสงคราม ความสูญเสีย การล้างแค้น โดยไม่ต้องพยายามยัดใส่ฉาก cutscene ยาวๆ โคจิมะเปลี่ยนแนวทางไปใช้ภารกิจเสริมและบริบทเพื่อเล่าเรื่องราว
ภารกิจเสริม
และอย่าลืมว่านี่คือเกมที่เปิดตัวระบบ Mother Base ที่ให้เราสร้างกองกำลังทหารของตัวเอง ดักจับศัตรูไปเป็นพวก และพัฒนาอาวุธแบบบ้าคลั่ง ได้เหมือนเล่น XCOM ผสม Metal Gear Metal Gear Solid 5 อาจไม่ใช่เกมที่ทุกคนเข้าใจง่าย แต่มันคือเกมที่ให้เสรีภาพกับคนเล่นในระดับที่น้อยเกมนักจะกล้าทำ และสำหรับใครที่เคยรักซีรีส์ Metal Gear เกมนี้คือการบอกลาแบบเงียบๆของโคจิมะที่แสนขื่นขม แต่ทรงพลังอย่างที่สุด เกมที่ 4 Black Myth Wukong หลังจากรอคอยกันมาหลายปี Black Myth Wukong ก็เปิดตัวอย่างเป็นทางการในปี 2024 และมันคือหนึ่งในเกมที่ทั้งโคตรเท่และโคตรหินที่สุดที่เราเคยได้เล่นในช่วงหลัง เกมนี้เล่าเรื่องของ The Destined One หรือหงอคง ที่ตื่นขึ้นมาบนเส้นทางแห่งโชคชะตา เพื่อออกเดินทางตามหาร่องรอยของพลังศักดิ์สิทธิ์และความจริงเบื้องหลังตำนาน ใครที่คิดว่านี่จะเป็นไซอิ๋วเวอร์ชันน่ารักน่ารักแบบหนังการ์ตูน บอกเลยว่าคิดผิดสุดๆ เพราะนี่คือไซอิ๋วเวอร์ชัน dark แฟนตาซีที่มาพร้อมบรรยากาศหม่น ลึกลับ และจริงจัง จุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่ระบบต่อสู้ที่โคตรหลากหลาย คุณสามารถใช้ไม้เท้าฟาดศัตรูแบบแรงๆ ผสมคอมโบที่รวดเร็วระดับ Devil May Cry มีทั้งการแปลงร่างเป็นปีศาจที่คุณเคยโค่นมา รวมถึงระบบโฟกัส ที่ทำให้ทุกการโจมตีมีชั้นเชิง และบอสแต่ละตัวคือบททดสอบฝีมือแบบจริงจัง แม้มันจะดูคล้ายเกม Souls-like ในตอนแรก แต่จริงๆ แล้วมันเป็น Action RPG ที่ยืดหยุ่นและให้อภัยคุณมากกว่า ไม่มีการเสีย XP ถ้าตาย ไม่มีจุดเซฟที่ต้องกลับไปไกล และคุณสามารถปรับกลยุทธ์ใหม่ได้ตลอด แต่แน่นอนมันไม่ได้ง่าย บอสในเกมยังคงดุเดือดและต้องการให้คุณอ่านจังหวะ จัดอุปกรณ์ ใช้ skill ให้ถูกจุด และที่สำคัญเลย ต้องใจเย็น ภาพในเกมบอกเลยว่าอลังการระดับตำนาน ป่าไม้ หิมะ วิหารจีนโบราณ ไปจนถึงปีศาจแบบพื้นบ้านจีน ล้วนถูกทำออกมาอย่างปราณีต นี่คือหนึ่งในเกมที่แค่ยืนนิ่ง ๆ ก็น่ามอง แสงเงา การแสดงแอนิเมชัน และเพลงประกอบจีนผสมแฟนตาซีแบบ epic คือระดับเทพจริง ๆ แน่นอนว่าตอนเปิดตัว เกมยังมีบั๊กและปัญหาด้านเสียงพากย์อยู่บ้าง บางครั้ง cutscene ไม่มีเสียงหรือแปลผิดภาษา แต่ถ้าเทียบกับคุณภาพโดยรวมของเกมแล้ว ถือว่าคุ้มเกินคุ้ม Black Myth Wukong คืออีกก้าวสำคัญของวงการเกมจีน ที่ไม่ได้แค่สร้างเกมให้คนจีนเล่น แต่ทำให้คนทั้งโลกรู้จักพลังของตำนานเอเชีย และไม่ต้องสงสัยเลยว่าทำไมเกมนี้ถึงได้ 10 เต็ม 10 จากหลายเสียงทั่วโลก เกมที่ 5 Bloodborne ถ้าคุณเคยเจอเกมโหดๆ แล้วมาเจอ Bloodborne คุณจะรู้เลยว่าความโหดจริงๆ มันเป็นยังไง นี่คือผลงานระดับขึ้นหิ้งจาก From Software ที่ไม่ได้แค่สืบต่อแนว Soulsborne แต่เปลี่ยนโทนทั้งเกมให้มืด หม่น และคลั่งกว่าเดิมหลายเท่า Bloodborne พาคุณเข้าไปสู่เมืองยานาม เมืองที่ดูเหมือนจะถูกสาปให้เต็มไปด้วยสัตว์ประหลาด เลือด ความบ้า และศาสนาลึกลับปะทะกันในบรรยากาศที่ชวนหลอนทุกย่างก้าว สิ่งที่ทำให้ Bloodborne ได้คะแนนเต็ม 10 ไม่ใช่แค่ความยาก แต่คือจังหวะของมัน มันเร่งให้คุณลุย ม้วนตัว เข้าหา เปลี่ยนจากการตั้งรับแบบ Dark Souls มาเป็นแนวบุกเพื่อเอาชีวิตรอด เกมบังคับให้คุณกล้าสู้ กล้าเสี่ยง เพราะถ้าคุณตีศัตรูกลับทันในไม่กี่วินาที คุณก็จะได้เลือดคืน ซึ่งมันเปลี่ยนรูปแบบการเล่นไปเลย ระบบการต่อสู้ใน Bloodborne จึงทั้งเร็ว ดิบ และกดดัน อาวุธแปรสภาพได้ เช่น ขวานที่ยืดออกได้ ดาบแส้ที่เปลี่ยนระยะโจมตีทำให้ทุกศัตรูกลายเป็นเกมจิตวิทยาเล็กๆ ที่ต้องอ่านและตอบโต้อย่างเฉียบขาด และอย่าลืมเนื้อเรื่อง Bloodborne มี lore มากมาย มันคือเรื่องราวที่ต้องค่อยๆ ประติดประต่อผ่านไอเทม คำพูดตัวละคร และบอส จนคุณเริ่มสงสัยว่านี่มันฝันร้ายของตัวละคร หรือฝันร้ายของคนเล่นกันแน่ Bloodborne คือหนึ่งในเกมที่ถูกขอ remaster มากที่สุดตลอดกาล และในตอนนี้แม้จะผ่านมาหลายปี แต่มันยังติด list เกมที่ดีที่สุดใน PlayStation อยู่เสมอ ถ้าคุณพร้อมจะคลั่งแบบมีสไตล์ Bloodborne กำลังรอทดสอบคุณอยู่ในฝันร้ายครับ เกมที่ 6 The Elder Scrolls 5 Skyrim ข้าเคยเป็นนักผจญภัยแบบเจ้า จนกระทั่งโดนลูกธนูปักที่หัวเข่า ประโยคนี้แค่ได้ยิน ใครๆก็รู้ว่าเรากำลังพูดถึงเกมไหน เพราะมันคือหนึ่งใน RPG ที่เป็นตำนานที่สุดของยุคเรา Skyrim วางขายตั้งแต่ปี 2011 แต่ผ่านมาเป็น 10 ปี มันยังคงมีชีวิตอยู่ ทั้งในรูปแบบ Remaster VR mod สารพัด และ community ที่ไม่เคยหลับไหล นี่คือเกมที่ให้คุณรับบทเป็น Dragonborn ผู้มีพลังใช้คำพูดเป็นอาวุธ ด้วยการตะโกนใส่ศัตรูจนปลิว และออกเดินทางในโลกแฟนตาซีแบบเปิดกว้างสุดๆ เข้าร่วมกิลด์นักฆ่า ต่อสู้กับมังกร สร้างบ้าน แต่งงาน สร้างเมือง หรือจะเดินเข้าไปในป่าลึกเพื่อฟังเสียงเพลงจากแมวก็ยังได้ สิ่งที่ทำให้ Skyrim ได้ 10 เต็ม 10 ไม่ใช่แค่โลกที่ใหญ่ แต่คือความอิสระในการสร้างเรื่องราวของตัวเอง คุณสามารถเป็นใครก็ได้ ไปที่ไหนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ไม่มีใครมาบอกคุณว่าจะต้องเล่นยังไง และแน่นอน บั๊กในวันเปิดตัวยังคงเป็นตำนาน แต่คนก็ยังรักมันอยู่ดี เพราะมันเต็มไปด้วยช่วงเวลาเฉพาะตัวที่หาไม่ได้จากเกมอื่น เกมนี้ยังมีระบบ mod ที่เปิดกว้างที่สุดเกมหนึ่งในประวัติศาสตร์ จนมีคนสร้างภาคต่อเอง เปลี่ยนมังกรเป็นรถไฟโทมัส หรือสร้างเมืองใหม่ได้ทั้งเมือง Skyrim มันคือเครื่องสร้างเรื่องราวที่คนเล่นคือผู้แต่ง และทุกครั้งที่คุณกลับมา มันก็ยังมีอะไรใหม่ๆ ให้ค้นพบเสมอ เกมที่ 7 The Last of Us ถ้ามีเกมไหนที่สามารถทำลายหัวใจคุณ และเย็บมันกลับไปด้วยศิลปะ The Last of Us คือเกมนั้น เกมนี้คือผลงานระดับ Masterpiece จาก Naughty Dog ที่ไม่ใช่แค่เกมยิงผีดิบหรือเกมหนีไวรัส แต่มันคือเรื่องราวของความรัก ความสูญเสีย และความเป็นมนุษย์ที่ลึกจนบางครั้งเจ็บจนพูดไม่ออกเลย คุณจะได้สวมบทเป็นโจเอล ชายผู้แบกอดีตไว้ทั้งชีวิต และต้องคุ้มกันแอลลี่ เด็กสาวที่อาจเป็นกุญแจสู่การรักษาโลก แต่นี่ไม่ใช่การเดินทางที่หอมหวาน มันคือการเดินทางที่เต็มไปด้วยความโหดร้าย การเสียสละ การทรยศ และคำถามทางศีลธรรมที่ไม่มีคำตอบตายตัว เกมนี้ได้ 10 เต็ม 10 จากหลายสำนัก เพราะมันทำให้เกมกลายเป็นสื่อเล่าเรื่องที่เทียบเท่าภาพยนตร์หรือซีรีส์ชั้นดี ฉากเปิดของเกม หลายคนถึงขั้นน้ำตาซึม เพราะมันคือการพาคุณเข้าสู่โลกที่ไม่มีที่ปลอดภัย และทุกการกระทำของคุณอาจมีราคาที่ต้องจ่าย ระบบการเล่นผสมระหว่างการลอบเร้น การเอาตัวรอด และการจัดการทรัพยากรที่จำกัด ศัตรูในเกมไม่ใช่แค่ Clicker หรือ Runner แต่รวมถึงมนุษย์ที่อาจน่ากลัวกว่า เพราะเขาไม่มีทางเลือก กราฟิก การพากย์และดนตรีจากกัสตาโวคือระดับท็อป และการรีเมคบน PlayStation 5 ก็ทำให้เกมนี้สวยและลื่นจนแทบไม่ต่างจากเกมยุคปัจจุบัน The Last of Us มันคือบทกวีแห่งการอยู่รอด และทุกคนควรได้สัมผัสมันอย่างน้อยสักครั้งในชีวิตครับ เกมที่ 8 Batman Arkham City ถ้าพูดถึงเกมซูเปอร์ฮีโร่ที่ดีที่สุดตลอดกาล ชื่อของ Batman Arkham City มักจะอยู่บนสุดเสมอ นี่คือภาคที่ 2 ของซีรีส์ Arkham จาก Rocksteady ที่ยกระดับทุกอย่างจากภาคแรกให้ใหญ่กว่า ดีกว่า และลึกกว่า คุณจะได้สวมบทเป็นบรูซเวนในชุดแบทแมนเข้าสู่ Arkham City เมืองคุกเปิดโล่งที่เต็มไปด้วยอาชญากรวายร้ายระดับตำนาน ทั้งโจ๊กเกอร์ ทูเฟส มิสเตอร์ฟรีซ ริดเลอร์ และอีกมากมาย พร้อมเนื้อเรื่องที่พลิกไปพลิกมาจนคุณคาดไม่ถึง ระบบการต่อสู้คือหนึ่งในสิ่งที่คนพูดถึงมากที่สุด เพราะมันมีความลื่นไหลมากๆ กดจังหวะ combo เดียว คุณจะกระโดด ปัด เตะ ปล่อยแบตเตอแรง สลับไปมาระหว่างศัตรูหลายคนได้แบบไม่มีสะดุด จนภายหลังกลายเป็นต้นแบบของเกมหลายๆเกม เช่น Spider-Man โลกใน Arkham City ไม่ใช่แค่กว้าง แต่เต็มไปด้วยสิ่งให้ค้นหา side quest ที่เชื่อมโยงกับตัวละครลับ puzzle ของริดเลอร์ที่จะท้าทายไหวพริบคุณ และบทสนทนากับเหล่าวายร้าย ที่จะทำให้คุณรู้สึกเหมือนเข้าไปอยู่ในโลกของแบทแมนจริงๆ การพากย์ของมาร์คฮามิลเป็นโจ๊กเกอร์คือระดับตำนาน
<laughs> Because now there's a teeny little bit of me in you too, Bats.
ดนตรีประกอบก็คลาสสิกเหมือนหนังแบทแมนเวอร์ชันโนแลน และตอนจบของเกมมีเซอร์ไพรส์ที่แฟน DC จะไม่มีวันลืม Batman Arkham City คือเกมที่ทำให้ซูเปอร์ฮีโร่ไม่ได้มีแค่ความเท่ แต่คือเรื่องราวที่ทรงพลังได้เหมือนกับหนังดีๆเรื่องหนึ่งเลยครับ เกมที่ 9 Nier Automata เกมที่คุณคิดว่าแค่แอคชั่นไซไฟหุ่นยนต์สาวสู้เอเลี่ยน กลับกลายเป็นเกมที่ตั้งคำถามกับการมีอยู่ของมนุษย์ได้ลึกที่สุดเกมหนึ่ง Nier Automata คือผลงาน masterpiece จากโยโกทาโร่และทีม Platinum Games มันคือการผสมผสานระหว่างเกมแอคชั่นสุดมันกับเนื้อเรื่องที่ลึกซึ้ง บ้าคลั่ง และชวนหัวใจสั่นไปพร้อมกัน คุณรับบทเป็น 2B แอนดรอยหญิงที่ถูกส่งมาเพื่อปราบกองทัพเอเลี่ยนที่ยึดครองโลก แต่นี่ไม่ใช่แค่สงครามระหว่างหุ่นยนต์กับมนุษย์ เพราะเมื่อคุณเล่นไปเรื่อยๆ จะเริ่มพบว่าทุกสิ่งที่เห็นอาจไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เกมนี้เปิดโอกาสให้คุณเล่นซ้ำหลายรอบ แต่ละรอบจะเผยอีกแง่มุมหนึ่งของเรื่องราว และทุกครั้งที่คุณคิดว่าคุณเข้าใจ เกมก็จะถามคุณว่า แน่ใจเหรอ พร้อมกับพลิกความรู้สึกของคุณแบบคาดไม่ถึง ดนตรีประกอบของ Nier Automata คือระดับเทพ จนติดอันดับ OST ที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์เกม ทั้งเศร้า ทั้งหวาน ทั้งเวิงว้าง และมันไม่ใช่แค่เพลง แต่มันเล่าเรื่องไปพร้อมกับสิ่งที่คุณเห็น ระบบการต่อสู้ เร็ว ลื่น และมีลูกเล่นเยอะ คุณจะได้สลับมุมกล้องแบบ 2D 3D Bullet Hell Hack and Slash ในฉากเดียว และมันไม่เคยรู้สึกว่าฝืนเลย เพราะทุกอย่างหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับธีมของเกม Nier Automata ไม่ใช่แค่เกม แต่มันคือคำถามปรัชญาในรูปแบบของเกมแอคชั่นที่ถามคุณว่าถ้าทุกอย่างไม่มีความหมาย และคุณจะเลือกมีชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไร เกมที่ 10 Uncharted 4 A Thief's End ไม่มีเกมไหนที่ทำให้การผจญภัยรู้สึกเหมือนดูหนัง Indiana Jones เท่า Uncharted 4 อีกแล้ว ภาคสุดท้ายของนาธานเดรกมาพร้อมกับทุกอย่างที่ซีรีส์นี้เคยสัญญาไว้ และจบมันอย่างสมศักดิ์ศรีด้วยเรื่องราวที่ทั้งมันและซึ้งสุดๆ นาธานในภาคนี้คือชายวัยกลางคนที่ทิ้งชีวิตนักล่าสมบัติไว้ข้างหลัง จนวันหนึ่งเขาต้องกลับมาถูกดึงเข้าสู่ภารกิจสุดอันตรายอีกครั้ง เพื่อช่วยพี่ชายและตามหาสมบัติของโจรสลัดในตำนาน แต่มากกว่านั้นมันคือการตามหาตัวตนของเขาเอง Uncharted 4 คือเกมที่ภาพสวยจนหยุดหายใจ วิวภูเขา ทะเล แสงแดดที่สะท้อนน้ำ ซีนไล่ล่ากลางเมืองที่เล่นแบบไม่มีโหลด หรือฉากไต่หน้าผา ยิงปืน หลบระเบิด ทุกอย่างทำให้คุณรู้สึกเหมือนกำลังเล่นหนังแอคชั่นดีๆ เรื่องหนึ่งอยู่เลย แต่เหนือสิ่งอื่นใดคือความสัมพันธ์ของตัวละคร บทสนทนาของเนทกับเอเลนา แซม และซอลลี่ทำให้คุณอินเหมือนดูซีรีส์คุณภาพอยู่ และทุกการเลือกของตัวละครมีหัวใจอยู่ข้างใน ระบบการเล่นผสมระหว่างการปีนป่าย ไขปริศนา และการยิงปืน ทั้งหมดไหลลื่นและ balance ไม่มีช่วงที่น่าเบื่อเลยตลอดทั้งเกม Uncharted 4 ไม่ได้ปิดแค่บทของนาธาน แต่มันคือการปิดฉากของหนึ่งในซีรีส์เกมที่ดีที่สุดในวงการ และเป็นตัวอย่างว่าเกมแอคชั่นผจญภัยควรจะทำได้แค่ไหนในแง่คุณภาพ และนั่นก็คือ 10 เกมที่ได้คะแนนเต็ม 10 ตลอดกาล EP 2 ครับ แต่ละเกมไม่ได้มีแค่คุณภาพ แต่หลายเกมยังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้เกมอื่นๆตามมาอีกเพียบ ถ้าคุณเคยเล่นเกมไหนใน list นี้แล้วคิดยังไงกับมันบ้างครับ หรือมีเกมไหนที่คุณคิดว่าควรได้ 10 เต็ม แต่ยังไม่ได้อยู่ใน 2 คลิปที่ผ่านมา คอมเมนต์ไว้ได้เลยครับ ผมจะไล่อ่านทุกคอมเมนต์เหมือนเดิม แล้วถ้าเพื่อนๆ อยากให้มี EP 3 ตามมาอีก กดไลค์ กดแชร์ หรือแท็กเพื่อนมาดูด้วยกันได้เลยครับ ช่อง WonTer จะจัดให้แน่นอน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ